วิดีโอนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณค่ะ เป็นพลังงานที่ตอนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้มีผลลัพธ์ให้เห็นหรือยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าใดๆนะ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นรู้จักรอคอยนะคะ เป็นพลังงานของการรอคอยเข้าใจขบวนการเข้าใจจังหวะเวลานะคะว่าจะมีจังหวะที่เหมาะสมนะคะ ทุกอย่างมีขั้นตอนเนาะ เพราะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน หรือยังไม่ได้เห็นสิ่งที่คุณอาจจะปรารถนา หรือคุณอาจจะเห็นความคืบหน้าใดๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีสิ่งใดๆเกิดขึ้นหรือทุกอย่างนั้นเงียบสงบนิ่งไปเลยทีเดียวนะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าแต่ละขั้นตอนน่ะก็มีหน้าที่เนาะ มีหน้าที่ของตัวเองนะคะ พลังงานนะคะของการสื่อสารเนาะมีราศีเมถุนขึ้นมา อาจจะเป็นช่วงของการสื่อสารพูดคุยนะคะที่สำคัญมากๆ การสื่อสารสำคัญนะคะเพื่อความเข้าใจเพื่อความชัดเจนเนาะอาจจะเพื่อมิตรภาพ หรือเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือรวมไปถึงโอกาสต่างๆ เพราะนั้นพลังงานของการสื่อสารขึ้นมาสำคัญนะคะไม่ว่าสิ่งที่คุณรอคอยตอนนี้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึก เออ ทำไมมันดูเงียบ ดูไม่มีความคืบหน้า หรือดูไม่มีสัญญาณใดๆนะคะ อยากให้ใจเย็นแล้วก็เชื่อมั่นนะคะ ในกระบวนการ พลังงานผลลัพธ์หรือสิ่งที่จะแสดงให้คุณรู้ถึงความเท่าเทียมกัน ความยุติธรรม หรือพลังงานที่รู้สึกว่าชีวิตนั้นสมดุลมากขึ้นจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ นี่เป็นพลังงานที่เหมือนแสดงให้เห็นนะคะว่าคุณอาจจะได้รับเนาะผลลัพธ์ที่คุณรู้สึกเออมันก็แฟร์ดีนะ มันก็เข้าท่าดี ไม่ได้รู้สึกเสียเปรียบ รู้สึกพึงพอใจนะคะ หรือเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนะเนาะที่คุณอาจจะต้อง balance หรือปรับสมดุล ไม่ว่าจะกับผู้คนสถานการณ์สิ่งของ เพื่อให้เท่าเทียมไม่มีอคตินะ หรือเพื่อให้รับมือกับสองสิ่งได้นะคะ อย่างสมดุลมีพลังงานราศีตุลขึ้นมานะคะ ราศีพิจิกเนาะ คือความกลัวนะคะ ความกลัว ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกหวาดหวั่นวิตกใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นพลังงานขึ้นมาเนาะว่า ต้องเผชิญหน้านะคะ ต้องเผชิญหน้าต้องฝ่าฟัน ทำงานนะ ฝ่าฟัน ความกลัวที่มีอยู่ในใจนะคะ เผชิญหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าคุณรู้สึกกลัวอะไร คุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจนะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่บางครั้งเนี่ยค่ะ เวลาเรา ลองฝ่าฟันเนาะกับความรู้สึกของเราที่มันอาจจะแบบ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อย รู้สึกว่ากล้าพอ พอคุณได้ลองทำลงไปแล้วเนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ที่ตามมาบางทีความกลัวเหล่านั้นน่ะอาจจะเป็นเหมือนภาพลวงตาเนาะ หรือเป็นความรู้สึกที่เข้ามาหลอกคุณน่ะให้คุณพลาดโอกาส หรือให้คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่จึงสนับสนุนเนาะว่าให้เผชิญหน้ากับความกลัวอย่างเต็มที่ นะคะ